สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจากอิทธิพลของการที่เดี๋ยวพระราหูเนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองซึ่งสำหรับชาวลัคนากรกฎเนี่ยพระราหูเขาทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับเขาเรียกว่าเจ้าภพนะครับที่ชื่อว่ามรณะเพราะฉะนั้นเวลาดาวไปอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยดาวมรณะไปอยู่ในบ้านตัวเองหลายคนจะมีความกังวลว่าเฮ้ยมันจะป่วยหนักมันจะป่วยใหญ่อะไรแบบนี้ไหมนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าการย้ายของดาวเนี่ยดาวแต่ละดวงเนี่ยเขามีข้อดีข้อเสียทั้งหมดนะครับมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียส่วนผมมองว่าการย้ายของพระราหูที่ไปอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยผมก็ยังมองว่าก็มีมุมดีอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะครับประเด็นแรกก่อนถ้าเรามองดาวราหูคือราหูเนี่ยมันเป็นจุดคลาดเนาะเรามักจะหมายถึงความมัวเมาความวุ่นวายเพราะฉะนั้นเวลาดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนที่เขาเรียกว่าเป็นทุสถานภพเนี่ยนะครับอริมรณะวินาศเนี่ยเขาเรียกว่าตกภพเสียมันก็จะทำให้ถ้าแปลง่ายๆถ้าเรามองเป็นความวุ่นวายมันไปตกช่องมรณะที่แปลว่าสูญเสียออกไปตายไปเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ค่อยวุ่นวายนะครับถ้ามองดาวราหูเป็นเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาเวลามันไปตกช่องมรณะมันก็จะไม่ใช่ช่วงที่แบบไม่ลุ่มหลงอะไรได้ง่ายอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับส่วนถ้าเรามองเป็นเรื่องของความวุ่นวายใช่ไหมเวลาถ้ามันจะวุ่นวายมันจะไปวุ่นวายอะไรมันก็จะไปวุ่นวายกับคำว่ามรณะเรื่องของเกี่ยวกับด้านสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายซึ่งในมุมดีอีกมุมหนึ่งนะครับจากก่อนหน้านั้นที่พระราหูเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะมันก็จะกลายเป็นว่ามรณะไปอยู่กับคำว่าสุภะนะครับในมุมดีก็คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าเจริญเติบโตขึ้นนะครับแต่ว่ามุมที่ไม่ดีก็คือถ้ามันจะต้องระวังกับเรื่องความสูญเสียการเจ็บป่วยที่ไปเกิดกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่อ่ะประมาณแบบนั้นเพราะฉะนั้นการที่ดาวราหูย้ายออกมาเนี่ยไอ้เรื่องของความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่มันก็หมดไปมันก็ไม่ต้องห่วงกับเรื่องนั้นนะครับดาวราหูย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับภาษาทางโหราศาสตร์หรือหมอดูเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเหมือนเราอยู่ในบ้านตัวเองดาวจะมีความแข็งแรงมีความมั่นคงเพียงแต่ว่าสไตล์ที่เป็นดาวราหูมันก็จะมีความไม่ค่อยนิ่งเพราะฉะนั้นดาวราหูทำหน้าที่เป็นคำว่ามรณะซึ่งนอกจากแปลเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยก็ขยายความหมายไปอะไรที่เกี่ยวกับด้านของสายสุขภาพก็ได้นะครับหรือมรณะที่แปลว่าไกลก็อาจจะเชื่อมโยงเป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศก็ได้นะครับและมรณะอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายก็ได้มันก็เวลาดาวมันแข็งแรงมันจะมีความชัดเจนนะครับกับเรื่องนั้นได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่เป็นคำว่ามรณะเวลาดาวมาแข็งแรงเนี่ยมันแน่นอนมันก็อาจจะกระตุ้นกับการที่คุณเองก็มองเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรที่จะเกิดกับคุณนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือเวลาดาวมันไปอยู่ในบ้านตัวเองมันแข็งแรงมันเป็นของเรานั่นหมายความว่าถ้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดจากการตัดสินใจของเรา มันจะเกิดจากการกระทำที่เราตั้งใจจะเปลี่ยนแปลง ตั้งใจจะโยกย้าย ไม่ได้หมายความว่าโดนบังคับให้ย้าย โดนเด้งอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับ มันจะอยู่ในมุมที่มันเกิดจากการตัดสินใจของเรา เพราะดาวมันไปอยู่ในบ้านตัวเองส่วนที่กังวลกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ คือในด้านของคำว่ามรณะเนี่ยสำหรับผมจะแปลเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องของการป่วยแต่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเวลาดาวมันไปแข็งแรงในบ้านตัวเอง มันก็กลับกลายเป็นว่าเออมันเป็นช่วงที่คุณเองก็จะสุขภาพก็ถือว่าอยู่ในมุมที่มันแข็งแรงนะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องให้ต้องวุ่นวายกับเรื่องสุขภาพ เช่น มันอาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการไปใส่ใจไปตรวจไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านสุขภาพตรวจเช็คอะไรอย่างนั้นบ่อยหน่อย หรือแม้แต่การที่ไปจัดการกับเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยนะครับ แต่อาจจะเป็นการไปจัดการในเรื่องของคนอื่น พาคนอื่นไปอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากคำว่ามรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลง มันก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องจัดการกับเรื่องสุขภาพเยอะหน่อยนะครับ ก็มันอาจจะมีข้อเสียแหละสำหรับใครที่ถ้าเกิดบังเอิญในปีนี้ปีหน้าจังหวะที่ดาวราหูอยู่ตรงนี้ แล้วบังเอิญในดวงของคุณดาวราหูเป็นกาลกินีจรอย่างเงี้ยมันก็หมายความว่ามันก็พร้อมจะมีความจุกจิกที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของคุณนะครับ โดยเฉพาะดาวราหูเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับ ธาตุลมก็จะถูกแปลเป็นเรื่องของทางเดินหายใจทางเดินอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยกับการแพ้อากาศกับการเป็นโรคทางเดินหายใจอะไรต่างๆได้ง่ายหน่อยอันนั้นกรณีถ้าดาวเป็นกาลกินีหรือบางทีเนี่ยสำหรับใครที่บางทีมีดาวไม่ดีรับราหูอย่างเช่นอ่ะดาวพุธที่รับอยู่อย่างเงี้ยนะครับดาวพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับพระราหูเพราะฉะนั้นถ้าบางคนบางคนที่มีดาวพุธอยู่ตรงนี้ดาวพุธอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังเรื่องของการมีการขัดแย้งกับเพื่อนฝูงก็ได้เพราะดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะส่วนดาวพุธมาจากคำว่าวินาศด้วยซึ่งถ้าไปเกี่ยวกับด้านสุขภาพก็อาจจะมีเกณฑ์ที่มันจะมีเรื่องของการต้องผ่าต้องอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้ามองในมุมที่มันเป็นมุมเสียนะนะครับอีกอันหนึ่งก็คือถ้าใครที่มีดาวอาทิตย์นะครับคือเวลาพระราหูไปเจอกับดาวอาทิตย์เนี่ยเขาคือคู่เงากับแสงเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ค่อยถูกกันเหมือนกันถึงแม้จะไม่ใช่คู่ศัตรูใหญ่โดยตรงแต่ว่าก็ไม่ค่อยถูกกันเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ทำหน้าที่เป็นเรื่องการเงินของคุณมันก็จะมีเกณฑ์ที่แบบเอออาจจะเป็นปีที่มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะหรือมีแนวคิดกับการจะปรับเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนธุรกิจอาจจะเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนที่ทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีแนวโน้มที่จะไปเกิดกับด้านนั้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับการย้ายของพระราหูสำหรับชาวลัคนากรกฎผมมองว่ามันมีมุมที่ต้องระวังก็มีนะครับแต่มันก็มีมุมที่ส่งผลดีอยู่หลายเรื่องเลยเช่นกัน ส่วนในจังหวะที่ดาวราหูเขาย้ายและต้องมาร่วมกับดาวเสาร์นะครับ ซึ่งดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิของคุณ ปัตตนิก็คือคู่ครองความรักคนรักคุณส่วน ปกติเนี่ยก็จะมีเกณฑ์กับการอยู่ในคำว่ามรณะอยู่แล้วดาวเสาร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์กับการต้องเอ่อระวังสุขภาพของเขา ความห่างไกล ความห่างเหิน ความน่าเบื่ออะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ราหูมาสัมพันธ์อ่ะไม่ผมไม่รู้เป็นมุมดีหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง การร้างรา การเลิกอะไรที่มันจะเกิดเนี่ย มันจะเกิดได้ชัดเจน ไม่ยืดเยื้อ ไม่เรื้อรัง และอย่างที่บอกนะครับ ถ้ามันจะเกิดกับคำว่ามรณะ เวลาดาวมันได้ตำแหน่งเกษตร มันเกิดจากการที่สิ่งที่คุณตั้งใจจะให้มันจบ ตั้งใจจะแยกอะไรแบบนี้ มันก็จะดูมีความแบบลงตัวได้ชัดเจน ไม่ยืดเยื้อ ซึ่งดาวเสาร์จะเจอกับพระราหูเนี่ยก็คือช่วง ห้าพฤษภาถึง สิบเก้า พฤษภาหกแปด และอีกช่วงหนึ่งก็คือหลัง ยี่สิบสาม สิงหาจนถึงกุมภาปี หกเก้า นะครับ ก็จะมีช่วงที่เขาเจอกัน ถึงแม้มองว่าเมื่อกี้เราอาจจะบอกว่าเอ้ยมันมีเกณฑ์กับการจะจบจะเลิกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นบางทีการห่างการแยกการเฟดกันออกไปเนี่ยมันจะอยู่ในมุมที่ดีอ่ะบางทีอาจจะไม่ต้องกลัวว่าแบบเลิกก็ได้นะครับ มีเหตุจะต้องห่างนะครับ เขาอาจจะมีอะไรที่จะต้องไปทำไปเติบโตไปยิ่งใหญ่ เพราะคู่นี้เขาเรียกคู่ยิ่งใหญ่ในที่ไกล ซึ่งมันก็อาจจะต้องห่างกัน แต่มันก็จะเป็นความรู้สึกห่างที่มันดูเข้าใจกันได้ เพราะมันเป็นดาวคู่มิตรกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนากรกฎที่มีความกังวลนะครับ ก็อาจจะแนะนำว่าคุณอาจจะแก้เคล็ดด้วยการเดินทางไกลบ่อยๆก็ได้นะ ถ้าใครมีศักยภาพเดินทางต่างประเทศก็ได้ มรณะจะได้แปลว่าไกล แปลว่าต่างประเทศ ที่คุณจะต้องไปวุ่นกับเรื่องนั้น คุณจะได้ไม่ต้องไปวุ่นกับเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ